อ่ะจะทำอะไรจ๊ะ
อ๋อ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำโอ่งที่เขาอบโอ่งอ่ะ
โอเค
พอเร็วดีเราได้โอ่งแตกมา เราก็วิธีการแรกก็คือ ทุบ ทุบตูด ค่อยๆนะ ค่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปคือ
เอาอิฐมาวาง
เอาอิฐมาวาง
อ่า วางอย่างเงี้ยเอาอิฐวางอย่างนี้นะ
สักสาม สักสามก้อนใช่ไหม
อ่า ประมาณนี้
อืม
นะครับ เพื่อเราจะเอาเตาวางนี่วางนี้ก็โอ่งครอบไม่แค่
ทำไมต้องใส่ฐานทั้งสองทีเอด้านละสองก้อนล่ะ
เพิ่มความสูง
อืม ไม่งั้นลม
เพราะว่าเมื่อกี้เราเทแล้วเดี๋ยวลมไม่เข้าเตาจะ
ยกยกนะ ยกไหวไหม
ไหวไหวโอเคอ่า
อืม
อย่างนี้นะครับ
แล้วเราตั้งฐานเสร็จแล้ว
ก็
ดูให้มันมีช่องว่าง ตรงนี้
ลองไปถ่ายข้างหน้าดู
เพื่อจะได้ให้เตาไปวางได้
นี่ถ่ายตรงนี้จะเห็น
อืม
มันมีช่องว่างแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเตา
อืม
ใส่นะครับปึ๊บ
อ๋อลมจะได้ออกทางนี้
โอเคอ่าอย่างนี้นะถ้ามันโยกเยกก็หาเลยลองหินเสียบไว้ไม่ให้มันโยก
อืม
โอเคนะครับ
ไหนจะได้ลง
อันนี้ถือว่าจบกระบวนการการเตรียมเตา
อืม
เดี๋ยวเราจะก่อไฟ
โอเคค่ะ นี่ก่อไฟเสร็จแล้ว
นี่ เราพอเราก่อไฟจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
อย่างนี้แล้วก็นี่เลย
ไหนอะไร
ตะขอ
อืม
เกี่ยวปึ๊บนะครับนี่ตะขอเนี่ยผมดัดเหล็กไว้รอแล้วเกี่ยวเลยก็หมักซอสหอยหน่อยนึงนะครับแล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียวแล้วก็รสดีแค่นั้น
โอเค โอ้โห
นี่ครับขาหมูที่เราหมักไว้สองชั่วโมงห้อยเลยนี่นะแต่ว่านี้เดี๋ยวมันยาวไปโอเค นี่ลวดเราทำแบบนี้ เกาะเลยปึ๊บ เกี่ยวเลยครับ เราก็เกี่ยวนี่ ปึ๊บ อย่างนี้ อ่าเห็นไหม ทีนี้อันนี้มันเศษ เป็นซี่โครงเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเกี่ยว แล้วก็ห้อยไว้ นี่นะครับ นี่ฟิวประมาณนี้นะ โอเคนี่ให้ดู ดูหน่อยดูในนี้ เห็นไหม ประมาณนี้เสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝา นี่ครับปิดฝา แล้ว นี่
อ่า
ของแถมของแถม
พิเศษคืออะไรคืออะไร
กล้วยกล้วย
อือหือ
เดี๋ยวเราจะเอากล้วยลงไปย่างให้เธอด้วยอย่างนี้นะ ก็ง่ายๆก็เอาใส่ไว้ในนี้แหละ เราก็จะทำเป็นอย่างเงี้ย
อืม ที่ย่างนั้นก็โอ้โหใกล้
เออ
ข้างล่างไหม้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับ
เอาออกมาหน่อยฮะ
นี่
สูงหน่อย
ดู อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มไหม้แล้วเริ่มแบบ เราก็จะ ดูแล้วว่าข้างล่างมันไหม้มันประมาณนี้ ตัวนี้เอาไหมขยับขึ้นไหม
ใช่ใช่ขยับขึ้น
ไปดู <coughs> ไปดูนี่นะอันนี้ อันนี้ อันนี้ของชอบของใคร มีขาหมูมีซี่โครง
มีกล้วย
มีกล้วย
ชอบกล้วยหนูไม่ชอบ
น้องเนยชอบกินอะไร นี่ครับมีใจก็ตามมา สามสิบนาทีผ่านไปเรามาดูผลงานครับ นี่ครับ
ถ้าเกิดโทรศัพท์ลง
อื
เรา
ม
จะเดินถามเลย
เหลือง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 
เราก็เหมือนกันเลยตอนตอนนั้นแหละที่เขา
นี่ครับ
เอ๋มองตรงนี้ใช่ไหมหรือเรามองเขาเลยอะ
อบต่อ
ย่างทั้งหมดเลยเนาะ เราขอเติมหน่อยสิ
ไฮไลท์เลยดู นี่ครับ เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง อุ้ยหอมมากเธอ
อืม โอ้ยมันไม่มีกลิ่นนะโทรศัพท์
ดูเธอดู
อืม แต่แม่
ดูดิ
อืม
น่ากินไหม อ่ะเราให้เธอ ร้อนนะ
โอ้โหนะ
ยังต้องถ่ายเป็นธรรมดาด้วย
นี่ไง
อู้ร้อน นี่ ดู
อืม
เห็นไหม ร้อนอ่ะเดี๋ยวไว้ก่อน
เออ
หลอก
เปิด เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดดีกว่า
มันหลอกออกไปเลยเนาะ
ก็ได้ ต้องดิ